สวัสดีครับร้านพูนเสมอแทรคเตอร์นะครับพามาชมรถไถ L5018SP นะครับ คันนี้สีเดิมๆสภาพเดิมๆนะครับรถสวยนะครับใช้งานน้อย รถปี64นะครับไมล์840ชั่วโมงนะครับรถสภาพเดิมๆนะครับสีเดิมนะครับ พวกใบมีดนะครับหัวน็อตเดิมทั้งหมดนะครับ คันหน้ายังไม่เคยเปลี่ยนซีลนะครับ คันด้านล่างเดิมเก็บปาก ใบดันนะครับรอยถลอกนะครับแค่นั้น นอกนั้นเดิมๆนะครับยางหน้าเดิม ยางหลังเดิมติดรถมานะครับ กระทะล้อก็สีเดิมๆเบาะเดิมนะครับซุ้มล้อซ้ายขวาสีเดิมสติกเกอร์ต่างๆครบถ้วนนะครับ หลังเบาะก็มีรอยถลอกนะครับตามการใช้งานนิดหน่อยนะครับไม่ได้มีอะไร ก็ถือว่า สภาพค่อนข้างสมบูรณ์นะครับไม่ค่อยมีอะไรแตกหัก ด้านท้ายเดิมนะครับสีล้อหลังยังไม่เคยเปลี่ยนนะครับมาร์กโรงงานก็ยังอยู่นะครับฝาบนเดิม สวยๆนะครับรถยังสภาพใหม่อยู่นะครับ จุด control ไฮดรอลิกนะครับ เดิมๆไม่มีดัดแปลงอะไรนะครับพวกนี้ก็สีเดิมทั้งหมดนะครับ แป๊บไฮดรอลิกเดิมนะครับไม่มีเสียรูปนะครับเครื่องเดิมมาร์กโรงงานยังอยู่ครบนะครับเครื่องไม่เคยแกะซีลล้อหน้าไม่เคยเปลี่ยน เดี๋ยวลองดูนะครับ การทำงานนะครับของตัวรถ เครื่องยนต์ติดง่ายนะครับเครื่องปกตินะครับน้ำหนักพวงมาลัยซ้ายขวานะครับน้ำหนักปกติไม่หนักนะครับ ใบดันก็ยกขึ้นเร็วนะครับ ขึ้นเร็วลงเร็วปกตินะครับเกียร์ shuttle หน้า8หลัง8นะครับทำงานปกติทุกเกียร์ ท้ายปกตินะครับไม่หอน น้ำหนักเวลาเหยียบคลัตช์เหยียบเบรกปกตินะครับไม่มีหนักนะครับ เดี๋ยวลองวิ่งเร็วๆนะครับเกียร์3เกียร์4 high นะครับ ก็ถือว่ารถปกติ ระบบการทำงานทั่วๆไปก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ รถสภาพดีนะครับสภาพยังใหม่อยู่ ระบบเพลาหน้าปกตินะครับพวกคลัตช์อะไรพวกนี้ก็ปกตินะครับยังใช้ได้อีกนาน คันนี้รถปี64นะครับไมล์840ชั่วโมงนะครับ มีอุปกรณ์ใบดันแล้วก็ผานพรวนนะครับผานพรวนช้างเปิดราคาไว้ที่ 559,000 บาทนะครับ ราคานี้เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้เปลี่ยนกรองให้นะครับ สนใจนะครับเบอร์โทร 0634539224 หรือ 0994945351 ขอบคุณครับ